วันนี้ผมเดินทางวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ วิธีการเข้าไปในสิงคโปร์นะครับ เป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมโต้งนะครับ วันนี้เดินทางครั้งแรกในรอบ น่าจะ สองสาม ปีนี่แหละครับ ที่จะเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์เราพาไปดูกันเลยครับว่าตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมิมีร้านค้า เปิดบ้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ร้านค้าภายในสนามบินนะครับ ค่อนข้างคึกคืนมากเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิด มาหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะ เริ่ม กลับมาเดินทางกันมากขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ผมเดินทางวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ วันแรกเลยฮะของเดือนมิถุนายนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเข้าไปในสิงคโปร์นะครับ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะบินนะครับ ดีเราได้ถือบัตร Citibank Premier นะครับ ก็ได้มาเข้า Lounge ของ Miracle Lounge นะครับ เราสามารถเข้า Lounge ได้นะครับ ปีหนึ่งสองครั้งนะครับ ที่สุวรรณภูมินะฮะ เราก็จะมีของกินหลากหลายมากมายตามนี้เลยครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สิงคโปร์แล้วนะครับ คนไทยมาเที่ยวเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่เป็นน้ำพุเนี่ยครับเป็นแบบไหนน้ำตกนะครับ ไปดูกัน เมื่อกี้เราเพิ่งเห็นนะครับนะว่าจอ จอตรงนี้มันเลื่อนได้นะครับ จอตรงนี้มันเลื่อนได้ ดูดูนี่ไง เราผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วนะครับตมเองนะครับขอแค่ขอตรวจวัคซีนนะครับว่าเราฉีดมาเมื่อไหร่นะฮะถ้าเรามีเอกสารนะฮะ ตอนนี้ผมก็เอาเอกสารจากหมอพร้อมนะครับก็กดแล้วก็ capture หน้าจอเก็บไว้นะครับแล้วก็แสดงให้เขาดูนะฮะเขาอยากรู้นะครับว่าวันที่รับวัคซีนนะครับว่าเข็มสองเข็มสามเนี่ยครับ วันไหนที่เท่าไหร่เขาจะได้ key in ใส่ในระบบได้นะครับวันนี้ที่เข้ามานะครับนี่เขามีแจกนี่ด้วยนะครับ เป็น magnet นะครับแจกจากสนามบินนะฮะนี่ แล้วก็มี ตัวนี้ด้วยฮะ นี่ <laughs> นะฮะ ถ้าใครมาเจอก็อย่าลืมรับ magnet ตัวนี้ของเราไปได้นะครับ นี่นะครับผมสั่งซื้อจากเว็บ เค เค เด แอป เค เค เด นะครับเป็นซิมนะฮะแล้วก็ออกจากสถานีนะครับรับกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับมีบูธ ยู โอ บี นะครับมารับได้เลยนะฮะเขาติดตั้งได้เลย ราคาไม่แพงครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าบาท ต่อสามวันนะครับใช้ สี่จี ได้เลยครับโอแอร์ไลน์นะครับมาลง Terminal สองนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมกำลังพาทุกท่าน ไปดู จีเวล น้ำตกที่สวยๆนะครับในสนามบินอยู่นะฮะ ดูทางเดินไปนะครับดู เออ มันดูหดหู่ เงียบเหงายังไงไม่รู้นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะมาถูกทางแหละมาเจอจีเวลแล้วนะครับ ดูเลยฮะนี่ ภายข้างในของ Jewel นะครับมันก็จะมีทางเดินนะฮะ ทางเดินเป็น โค้งรอบเลยนะครับนี่ เราสามารถที่จะเดินรอบๆแล้วก็หามุมถ่ายรูปที่เราต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชั้นล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ เขากำลังมีโชว์อยู่นะครับมีโชว์น้ำพุอยู่นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ การเดินทางเข้าสิงคโปร์วันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้นะครับถ้ายังไงใครสนใจติดตามโรงแรมฟูรามา ที่สิงคโปร์นะครับอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดให้นะครับบ๊ายบาย คือตอนนี้ยังไปไม่ถูกเลยนะครับว่า จะไปซื้อ Tourist Pass ตรงไหนได้บ้างนะครับ